1 ฟีเจอร์เด่นใน iPhone หรือ iPad ที่ใช้ ios14 ขึ้นไป ฟีเจอร์ที่ว่านี้คือการแจ้งเตือนความปลอดภัยโดยการใช้สัญลักษณ์จุดสี จะมีทั้งหมด 2 สีด้วยกัน คือสีส้มและสีเขียว ความหมายของสีส้มจะแสดงสัญลักษณ์ว่าแอปที่ใช้งานอยู่กำลังใช้ไมโครโฟน ส่วนสีเขียวจะแสดงถึงตัวแอปกำลังใช้กล้องถ่ายรูป ผมจะยกตัวอย่างการใช้งานให้เพื่อนๆดู ถ้าตอนนี้ผมกำลังเปิดแอปบันทึกเสียง ตัว iPhone ก็จะแสดงจุดสีส้มบนแถบบาร์ด้านบน เพื่อแจ้งเตือนว่าแอปนี้กำลังใช้ไมโครโฟนอยู่ แต่ถ้าเราเปิดใช้งานแอปที่เข้าถึงกล้อง สัญลักษณ์จุดสีเขียวก็จะแสดงขึ้นเช่นกัน การแสดงสัญลักษณ์จุดสีจะช่วยเราป้องกันการใช้งานแอปพลิเคชัน ที่อาจจะละเมิดการดักฟังเสียง หรือการเข้าถึงกล้องเพื่อแอบถ่าย ซึ่งไม่ว่าเราจะใช้งานแอปไหน ถ้ามีสัญลักษณ์จุดสีแสดงขึ้น ให้เรารีบเช็คว่าตัวเราเองหรือไม่ที่เป็นคนเปิดกล้องหรือใช้ไมโครโฟน แต่ถ้าเราไม่ได้มีการเปิดใช้งานทั้งกล้องและตัวไมค์นั่นแสดงว่าแอปที่เราใช้งานอยู่ อาจจะกำลังละเมิดสิทธิของเราอยู่ทำให้เรารู้ตัวและเลือกที่จะใช้หรือไม่ใช้แอปนั้นต่อไป ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ก่อนจากกันไปวันนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ